สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมในเกม GTA SAN เวอร์ชันมือถือครับ แล้วก็ผมจะพาทุกคนเอามอเตอร์ไซค์ที่ผมมารีวิวในวันนี้เนี่ยไปทำการแข่ง drag กับ bot นะครับผม ไอเวอร์ชันตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่มันสามารถแข่ง drag กับ bot ได้แบบว่าแข่งเหมือนเหมือนเหมือนเราแข่งสนามเลยครับ มันจะอยู่จุดตรงนี้ครับผมสนามแข่ง drag มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแต่ตอนนี้ผมต้องเปลี่ยน skin ตัวละครก่อนนะครับว่า ไอ้ mod ตัวนี้มี skin อะไรที่มันน่าสนใจบ้างอ่าสำหรับคนที่อยากจะเล่นตัว mod ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยเครดิตก็ตามนั้นเลยนะครับอ๋ออันนี้จะเป็นเด็กช่างนะครับ skin นี้รู้สึกว่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วโจคาบุกิเจ้าผมจำชื่อเขาได้ยังไงวะเนี่ยบิ๊กบิ๊กเบียร์แฟตอ๋ออันนี้วัยรุ่น FiveM นี่ว่าเชื่อเอ้ยคนนี้เท่ครับเป็นวัยรุ่น FiveM ทั้งนั้นเลย Taxi Driver คนนี้หัว ผมอยากได้ skin ที่มันเป็นแบบว่าแนวเด็กแว้น ผมไม่ชอบ skin แบบเนี้ย นี่มันต้องแบบนี้ เออ คนไหนวะเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าเกม delay เอาคนนี้แหละ นี่ เอ้ยไอพอผมเสกเสก skin ออกมาแล้วภาพมันแปลกๆครับทุกคน เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่งเฮ้ยทำไมภาพมันเป็นแบบนี้ เฮ้ย โอ้ย มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ด้วย ไอ้เป็นมอเตอร์ไซค์ผมเอง ไป แล้วเราจะมุ่งหน้ากันไปที่สนามแข่ง drag ผม mark ไว้แล้วหรือเปล่า เออ mark ไว้แล้ว ไป ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวรถอยู่กันที่สนามทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผม ไป ผมผมยังแปลกใจ mod ตัวเนี้ยคือประชาชนในเกมหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาประชาชนในเกมออกหรือเปล่า ผมไม่เห็นมีใครเลยเนี่ย มันรู้สึกว่ารู้สึกแบบโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายเหมือนแบบเมืองนี้เป็นเมืองร้างยังไงไม่รู้ โอเค ขอเอาเข้าอีกได้ไหมโอเค ท่าหมอบดูขอดูท่าหมอบหน่อย อ๋อท่าหมอบก็เป็นท่าหมอบธรรมดา เสียงรถก็ลั่นใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ไอตัวรถที่ผมขับอยู่ตอนนี้เป็นเวฟร้อยเวฟร้อยสิบไอครับ แต่งแบบจัดเต็มเลย ทรงทรงมันได้แบบมันเข้ากันมากเลย นักแข่งกับรถเนี่ย โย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 โอ้โหวิ่งเท่าไหร่วะเนี่ยความเร็วอยู่ตรงไหน เอ้าเข็มไม้ไม่มี ไม่ปกติมันมีเข็มไม้ไม่ใช่เหรอทำไมผมไม่เห็น โอ้รู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวเดียวดายเหลือเกินไม่มีประชาชนในเมืองนี้เลยทุกคนครับไอ้ทำยังไงดีวะเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมันไม่มีประชาชนเราก็จะไปแข่ง ไปแข่ง drag อย่างเดียวพอละเพราะว่าในสนาม drag มันจะมีมันจะมีคนแข่งกับเราด้วยนะครับเราไม่ได้ไปแข่งคนเดียว อ่าตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาใกล้จะถึงแล้ว นี่อยู่ตรงซ้ายมือเราเลย ขับลงไปตรงนี้เลยเปิบซ้ายมือ อ่าตรงนี้เลยคือสนาม drag ชเวิร์บเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันอยู่สูงจังอ๋อนี่ไงมีทางขึ้นอยู่ อึ๊บเอ้ยเดี๋ยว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 ติดอะไรวะเนี่ย เอ้า หรือว่าภาพมันยังไม่โหลดวะ ผมว่ามันต้องมีฉากอะไรสักอย่างหนึ่งกันมันบังหน้าผมอยู่ โอ้นี่ไงมาได้ละ เออรู้สึกว่าเกมมันแปลกๆ <laughs> รู้สึกว่าเกมมันแปลกๆแล้วตอนนี้ โอเค มาจุดสีแดงตรงข้างหน้าคือก็คือจุดที่เราเอารถเข้าไปแข่งกับบอทนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปแข่งครับเดี๋ยวผมขอรีวิวรถก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเค รถคันนี้เป็นรถ คันแรกที่เรามี โอเคผมจะแข่งให้หมดทุกคันเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่คันแต่ผมต้องเสกออกมาดูก่อน อ่ะเพื่อความมั่นใจ เอาอันนี้มัน skin นี่หว่าชิบหายไม่ใช่ละ กดใหม่กดใหม่ วิธีการเสกตัวนี้ก็คือลากหน้าจอลงมานะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ skin teleport car คันแรกเป็นเวฟร้อยสิบไอครับคันที่สองเป็นจักรยานถุยไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวครับ คันที่สองเป็น Yamaha Mio นะครับคันที่สามเป็น Honda Sonic คันที่สี่เป็น อันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย น่าจะ Honda Wave ร้อยยี่สิบห้า Wave ร้อยยี่สิบห้าหรือ Wave ร้อยธรรมดาวะเนี่ยผมมองไม่ชัด อันนี้เป็น Dream ครับ อันนี้เป็นเวฟร้อยสิบเวฟร้อยสิบไอทรงคล้ายๆทรงเชงเลยป่ะ อาร์มย่นนะครับอันนี้ก็เป็นเวฟร้อยสิบเอ้ยเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ Yamaha Fino เออคันต่อมาก็เป็น Kawasaki เค อาร์ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ คันต่อมาเป็น Dream ทรงเชงโอเคมีแค่นี้หรือเปล่าหมดแล้วหรือยัง น่าจะหมดแล้วปะผมรู้สึกว่ามันมีกระบะด้วยนี่ กระบะหรือหัวลากนี่แหละน่าจะเป็นหัวลากปะ เออถ้าใครอยากจะดูหัวลากก็บอกผมได้นะมอดตอนนี้มันจะมีหัวลากอยู่แต่ผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงแล้วกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนผมต้องผมต้องไปหาก่อนอะ แต่ตอนนี้เราต้องเอามอเตอร์ไซค์มาทำการทดสอบประสิทธิภาพก่อนอะเริ่มจากคันแรกเลยเวฟร้อยสิบไอครับคันนี้ครับ โอเคคันที่เราขับมาเลยนะครับผม มีน้องบอกว่าตอนที่แข่งอะแน่จริงพี่อย่ากดหมอบสิครับ โอเคได้เลย มา วัยรุ่นพร้อมแล้วครับ ผมจะไม่กดหมอบนะครับในคลิปนี้มาดูกันว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่าอ่ะ เปิ๊บมาแล้วครับ คันแรกที่เราจะแข่งด้วย เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยนี่มันรุ่นเดียวกันหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะรุ่นเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคนละรุ่นว่ะมา โอเค โอ้โห ทุกคนโอ้โห มันขาดเกิน รุ่นไหนวะน่ะผมมองไม่ชัดเจน เอ้ยรอบโอ้โหรอบเราเพิ่งจะมา โอ้ตาย แพ้ครับ โถ่เอ้ย โอ้ออกออกตัวเขาออกตัวโหดเกินทุกคน ออกตัวอย่างโหดอย่างเถื่อนอย่างอันตรายอย่างเท่อย่างหล่ออย่างเฟี้ยวเลย โอ้ดูนักแข่งเขาสิ เวฟร้อยสิบไอเหมือนกันนะแต่ทำไมแบบออกตัวแบบหายเลยอะรถผมไม่ทันเลยครับ ไปขอจัดคันที่สองคันที่สองมาเลย เฮ้ยมันมีอะไรโผล่มาตรง <laughs> ถนนด้วยน่าจะเป็นเรือปะเรือที่อยู่ด้านล่างสนามนี้ ความเร็วขึ้นเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะมันไม่มีเข็มไมล์ขึ้นบอก ต่อกันคันที่สองเลยครับ โอเคผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเล่นมอดตัวนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับผมให้เครดิตแล้วนะ โอเคคันที่สองเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้ครับผมจะเอาแข่งทีละคันทีละคันนะ อุ้ยเวฟร้อยว่ะ เวฟร้อยครับเวฟร้อยธรรมดาโอ้โห อุ้ย มารอบปลายมารอบปลายมา โอ้โอ้รอบปลาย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  ยังไงไม่ทันครับไม่ทัน โอ้สุดเกิน เฮ้ยทำไมผมตามไม่ทันวะเนี่ย ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย รถคันนี้ตกลงนี่มันจะสู้ใครได้หรือเปล่าวะเนี่ย สองคันแล้วครับผมแพ้ไปครับ โอ้โห ออกตัวมาก็หายหมดเลยออกตัวมาก็หายหมดเลย ยังสู้ใครไม่ได้เลยเนี่ยแต่ตอนนี้เวลาเป็นเวลา สิบแปด สิบเก้านาฬิกาแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเวลาในการแข่งใหม่ก่อนนะครับผมอยากให้มันเป็นตอนกลางวันเพราะว่ามันมันจะได้แบบสว่างสว่างหน่อย โอ้โหรถเลี้ยวไม่ค่อยไปเลย โอเคลงจากรถมาก่อนเดี๋ยวผมขอตั้งเวลาใหม่ก่อน การตั้งเวลานี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับลำบาก ลำบากชิบหายเนี่ยผมกดเลื่อนอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อ มันไปเป็นตีหนึ่งซะงั้น อ่ะเอาหกโมงเช้า โอเคหกโมงเช้าขึ้นไปเดี๋ยวรอให้มันเช้าๆเดี๋ยวมันก็จะสว่างของมันเอง โอเคครับขึ้นรถไป เมื่อกี้เราแข่งไปแล้วสองคันใช่ไหม โอเคคันที่สามครับจัดยาวๆกันเลยครับผมผมจะแข่งไปเรื่อยๆนะ รุ่นอะไรวะเนี่ย โอ้ยเวฟร้อย เวฟร้อยยี่สิบห้าว่ะทุกคน เฮ้ยผมไม่หมอบผมสู้ไม่ได้เลยว่ะ โอ้ถ้าผมหมอบนี่ผมหายโอ้มีการบีบแตรใส่เราด้วย ไม่หมอบผมสู้บอทไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยไม่ไม่ไม่ได้สักคันเลยอะเอาจริงๆถ้าผมขับคันไหนมาก็ตามถ้าผมไม่กดหมอบคือผมจะสู้บอทไม่ได้ทันทีเลย แต่อ่ะเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าผมไม่แฟร์นะครับจะหาว่าโกงบอท ผมก็จะยังไม่หมอบอีกนะครับ คือวันนี้ผมต้องบอกว่าผมจะเล่นหลายคันมากครับก็คือเล่นให้หมดทุกคันเลยแล้วก็จะแข่งกับบอทเรียงกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลย อ่ามา ยาวๆครับผมวันนี้ยาวๆครับคอนเทนต์ยาวๆครับ เมื่อกี้เราแข่งแข่งคันที่สามใช่ไหมคันที่สี่ พี ซี เจ หกร้อยรุ่นอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยสิบ ไอ ครับ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ย รอบปลายพี่แกจัดว่ะเอ้ยรอบปลายเรามาครับทุกคน รอบปลายเราหาย หาย หายครับ สู้เราไม่ได้ครับรอบปลายเราโหดกว่า นี่ไงนี่ไง อันนี้คือผมไม่ได้หมอบแต่ผมก็ยังชนะอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันรุ่นเดียวกันนี่หว่าชิบหาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแข่งกันรุ่นเดียวกันนี่หว่า แล้วผมก็ชนะเฉยขนาดรุ่นเดียวกันนั้นแหละผมไม่ได้หมอบด้วย โอเคแสดงว่าถ้าไม่หมอบนี่ก็ก็มีโอกาสจะชนะอยู่นะครับแต่คือโอกาสชนะมันก็น้อย ผมเราเราเราไปลุ้นกันอีกทีนึงเอาละกันว่า ว่ารถที่เราเจออ่ะมันจะเป็นรถรุ่นที่มันแรงมันโหดหรือเปล่าแค่นั้นเองเมื่อกี้อ่าเราแข่งคันที่เท่าไหร่แล้วนะคันที่สี่ใช่ไหม ต่อไปก็เป็นคันที่ห้าใช่ไหม คันที่ห้าเบเฟอร์นี่น่าจะเป็น เค อาร์ ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เค อาร์ ป่ะ โอ้ไม่ใช่ว่ะดีมทรงเช้งว่ะ มามาไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหไหลเกิน รอบไปพี่แกไหลเกิน ไม่ทันเลยไม่ทันเลย อือหือ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากครับไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ โอ้รอบนี้ก็ยังแพ้อีกเหมือนเดิม คือออกตัวมาเนี่ยตอนจังหวะออกตัวมาเราออกตัวมาพร้อมกันกับเขาเลยนะครับ แต่พอออกตัวมาได้สักประมาณ สิบยี่สิบ เมตรนะครับผมแม่หายเลยอะ รถผมโดนกินเรียบเลย โอเค ต่อไปครับ เมื่อกี้เราแข่งคันที่เท่าไหร่คันที่ห้าใช่ไหม ต่อไปก็เป็นคันที่หก คลิปนี้ก็ยาวมากเลยครับผมผมจะทำยาวๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคคันที่หกมีทั้งหมดกี่คันโอ้โหประมาณสิบกว่าคันได้มั้งเนี่ย คันที่หกเป็นรุ่นผมน่าผมผมผมว่าน่าจะแรงมากๆเลยคันนี้ ร้อยยี่สิบห้าว่ะเราไม่ใช่ดีมดีมดีม อือหือสูสีสูสี สูสีครับสูสีรอบไปรอบไปไหลครับรอบไปผมไหลครับ ยังไงครับ รอบปลายผมขาดว่ะ เฮ้ย เราได้ในส่วนของรอบปลายครับรอบนี้ เอาว่าชนะครับผม แม่ตอนแรกก็นึกว่าจะแพ้แล้วนะครับเพราะว่ารถ ไอ้รถที่มันเป็นโมเดลหลักของของไอ้บอทที่มันขับอยู่มันเป็นรถตำรวจคือมันแรงมากครับ แต่ผมยังเอาชนะมาได้เฉยผมก็งงเหมือนกัน เออ มาจัดเลยคันต่อไปคันที่ คันที่เจ็ด แม่นักแข่งเรานี่แบบว่า แข่งกันรัวๆแข่งกันยาวๆแข่งกันให้มือด้านไปเลยครับวันนี้ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นซันเชสคือรุ่นอะไรวะเนี่ย ต่อมาเป็นโอ้โหคาวาซากิ เค อาร์ แน่นอนเลยผมว่าผมสู้ไม่ได้ โอ้โห ไหลครับไหลพี่แกไหลเลยจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหผมไม่ได้ใกล้เคียงเลย เออรอบปลายรอบปลายรอบปลาย เอ้ยมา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 โอ้ถ้าทางยาวกว่านี้ผมมีโอกาสที่จะตามทันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีว่ะทุกคน เออบางคนอาจจะมองว่าไอ้ไอ้จริงๆเขาไม่ได้เรียกว่ารอบปลายนะเขาเรียกว่าไหลปลายเออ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 พูดผิดพูดผิด นะครับเพราะว่าผมเคยพูดว่าผมชอบพูดว่ารอบปลายรอบปลายแต่จริงๆเขาเรียกว่าไหลปลายใช่ไหม เออใช่เพราะมันมีน้องมาคอมเมนต์บอกผมอยู่ครับผมขออภัยจริงๆที่ผมพูดผิดด้วยก็ต้องขอกราบแนบฝ่าเท้างามอีกครั้งหนึ่งขอโทษจริงๆที่ผมที่ผมพูดผิดนะ จริงๆเขาต้องเรียกว่าจังหวะอ่าจังหวะไหลปลายเออใช่แบบนั้นเลย โอเคคันต่อมาเป็นฟรีเวย์รุ่นอะไรวะ อุ้ย Honda Sonic อือ Honda Yamaha Sonic Sonic นี่มันมัน Honda หรือ Yamaha วะ Honda ไม่ใช่เหรอ โอ้แต่จะรุ่นอะไรก็ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห แรงเกินเจอแต่ละคัน ไหลปลายอะรอบไหลปลายอันไหนผมชอบผมช่วยคำว่ารอบปลายอีกแล้ว ไหลปลายนี่คือ ไม่ได้เลย แม่ทุกคน มันจะสู้ใครได้ไหมวันนี้ ผมว่าเราเปลี่ยนรถกันดีกว่าไหม รู้สึกว่าคันนี้มัน มันสู้ใครก็ไม่ค่อยได้เลยเอาเราเราแข่งให้หมดทุกคันก่อนแข่งให้หมดทุกคันก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนคันกัน ผมจะเรียกคันที่ดีที่สุดมา โอเคผมจะต่อไปคันที่เท่าไหร่โอ้ยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอันนี้คันคัน รอบสุดท้ายก่อนรอบสุดท้าย มีโอว่ะโอ้โหโอ้โห มีโอก็ไม่ทันมีโอก็ไม่ทัน มันจะสู้ใครได้หรือเปล่าถ้าผมกดหมอบสิ เอาหมอบหมอบใส่รอบปลาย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 ชูเวฟใครชนะวะ ผมชนะหรือเปล่าผมน่าจะชนะนะครับ มันสู้ใครไม่ได้จริงๆเลยว่ะทุกคนผมว่าผมต้องเปลี่ยนรถ ในการแข่งขันนะ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนรถว่ะมันมันมันสู้ไม่ได้จริงๆเลย เราจะเอาเป็นรุ่นอะไรดีผมคิดว่าผมจะเอาเป็นโซนิกแล้วกัน ผมชอบโซนิกอะผมว่ามัน มันคลาสสิกดีสำหรับโซนิก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกรอบนึงก่อนเพราะว่ามันเหลืออีกคันหนึ่งผมก็อยากรู้ว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับอีกคันหนึ่ง อันสุดท้ายพิซซ่าบอยรุ่นอะไรวะ พิซซ่าบอยมาเป็น ยามาฮ่าฟีโน่ อืมไปครับผม โอ้โหไหลไหลทุกคัน ไหลปลายทุกคัน หมอบหมอบอีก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 หมอบใส่หมอบใส่หมอบใส่หมอบยาวๆหมอบยาวๆชวบ <laughs> ชนะเฉยชนะหรือเปล่าผมว่าผมชนะนะรอบเมื่อกี้เพราะว่าตังค์มันขึ้นเว้ย โอเค แล้วผมจะเปลี่ยนคันอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคันอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันครับ รอบนี้เราจะเอาเป็นโซนิกนะครับในการมาแข่งโอ้โหทรงมันได้ว่ะทุกคน ไม่หมอบนี่มันจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย แต่ถ้าหมอบนี่แรงแรงมากเลยนะ โอ้โห เสียงเสียงเสียงคือได้เลยได้อารมณ์มาก โอเคมา รอบนี้เราเปลี่ยนเป็นเอารุ่นโซนิกมาละมาคันแรกมาขอไม่หมอบนะ ไม่หมอบเลย โอ้โห ว่าทำไมคันนั้นมันแรงจังผมว่าผมต้องบอก ไหลไปครับไหลไปไหลไปไหลไปเออเออไม่ต้องมาบีบแตรใส่หรอก โอ้โหไม่หมอบสู้ไม่ได้เลยแฮะ ไอ้คันเนี้ยไอ้คันแดงๆคู่แข่งกับเราเนี่ย มันรุ่นอะไรวะรุ่นเวฟร้อยสิบเวฟร้อยสิบไอ ผมสู้ไม่ได้สักรอบเลยครับมันแรงจริงนะเขาขับแบบว่าไม่ต้องหมอบอะไรเลยนะ แหมเสียงได้อารมณ์มากๆเลยคันนี้ เบรกอัพมาคันต่อมาเรียงเรียงเรียงมาเลย บอกเลยว่าโซนิกของเราในวันนี้เนี่ย แรงแน่นอน สุดจัดแน่นอน ผมขอหมอบออกตัวได้ไหมอ่ะนอกนั้นผมจะไม่หมอบ อ่ะผมขอสองเสาไฟฟ้าอ่ะผมเลิกหมอบแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่า ผมขอหมอบแค่สองเสาไฟฟ้าแรกแล้วผมจะไม่หมอบ โหหายเฮ้ยรอบปลายทำไมเราโหดจังวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผมว่ามัน มันก็แรงอยู่นะคันนี้ เฮ้ย ถ้าถ้าไม่หมอบนี่น่าจะสู้ได้หรือเปล่าแต่รอบต้นน่ะผมจังหวะออกตัวมาเมื่อกี้ผมรู้เลยว่ายังไงผมก็โดนแซงแน่นอนถ้าผมไม่หมอบออกตัวมา ขอขอเสาไฟฟ้าหนึ่งก็ได้เอา เนี่ย เอาสองไฟฟ้านี่แหละผมจะขอหมอบหมอบมาถึงเสาไฟฟ้าเสานี้นะแล้วผมก็จะเลิกหมอบเลยทุกคน เพราะว่ารอบต้นเราสู้กับบอทเนี่ย คือรถบอทมันแรงแปลกๆแปลกๆอ่ะเออมันแรงแปลกๆคือผมสู้ไม่ได้สักรอบเลยครับถ้าผมไม่หมอบออกตัว ต่อไปคันที่สามมา one two อ่ะเอาประมาณนี้พอละหมอบแค่นี้พอละ สองเสาไฟ ยังไงครับ หายครับ โอ้โหรอบปลายเราแรงว่ะ รอบปลายเรายิ่งยิ่งวิ่งยิ่งขาดไปเรื่อยๆ เอ้ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารอบต้นนี้ผมจะสู้ได้หรือเปล่าแต่รอบปลายของผมมันคือมันไหลมากเลยอะ เดี๋ยวผมแล้วรอบนี้ผมขอไม่หมอบเลยผมออกตัวแบบไม่หมอบเลยนะเพราะว่า ผม ยังไม่รู้เลยว่าบอทมันแรงทุกคันหรือเปล่า อ่ะรอบนี้ผมเลยขอไม่หมอบแล้วกันนะครับเราลองมาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่าออกตัวแบบไม่หมอบเลย มากับ โซนิกคันนี้ คันที่สามเรียงมาเลยคันที่สี่สิ โอเคมา ขอไม่หมอบนะโอเค โอ้ยคันนี้รอบนี้ผมว่าน่าจะชนะว่ะ ชนะชนะไม่หมอบก็ชนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบ น่าจะอ่อนที่สุดแล้วปะ ในเนี้ยใน mod ตัวเนี้ยน่าจะเป็นคันที่อ่อนที่สุดแล้วมั้งไอ้รถที่บอทขับอยู่ตอนเนี้ย โอ้ขาดเกินดูในแผนที่ดิ ขาดเกิน นี่ขนาดไม่ได้หมอบเลยนะเนี่ย คือเห็นความต่างเลยความต่างแบบเยอะมากเลยอะรถคันนี้อะนะ โอเคคันต่อไปเรียงตัวกันมาเลยครับผมพร้อมแล้วครับ รอบนี้ขอไม่หมอบอีกอีกรอบนึง ผมยังไม่มั่นใจนะเพราะว่า ไอ้รอบที่เราขับรอบเมื่อกี้รอบนี้เนี่ยมัน มันเป็นรถที่มันค่อนข้างจะไม่แรงนะครับรถบอท แต่รอบต่อมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแรงเอาเรื่องสำหรับรถบอทเรามาดูกันรถรุ่นอะไร เวเฟอร์ว่ะเวเฟอร์นี่มันรุ่นอะไรวะเนี่ย เวเฟอร์เอ่อโอ้โหเดี๋ยวนะดีมดีมดีม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย โอ้ยสูสีสูสีสูสี เฮ้ยเมื่อกี้เห็นล้อเขาโผล่มานิดนึง ผมหันกล้องไปหมดไปมองได้ไหมมองไม่ได้ว่ะ รอบปลายเรามามาเอ้ยไม่หมอบแล้วเนี่ยเอ้ยทำไปเล่นไปทุกคน อ๋อ เอ้ยสู้ได้เฉย ผมไม่คิดว่าจะสู้ได้ด้วยซ้ำ ดีมนะครับดีมตัวแรงเลยเมื่อกี้นะ แต่งแบบจัดเต็มคือแต่งมาลงแดกโดยเฉพาะเลยอ่ะ แต่คือแพ้โซนิกไงประเด็นเออไม่หมอบด้วยเป็นไงเฮ้ยผมผมว่าคันนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ เสียงคือได้มากเลยนะจังหวะแบบว่าเปลี่ยนเกียร์เนี่ย โอเคมา โอเคครับรอบต่อมาเป็นคอปไบค์ครับน่าจะเป็น ดีมอีกแล้วครับไม่หมอบนะครับรอบนี้ผมก็ไม่หมอบครับ เอาว่ะ เฮ้ยกินขาดทุกคัน เฮ้ย แต่คือผมยอมผมยอมรับเลยไอ้คันแรกที่เราแข่งด้วยเนี่ยคือ ขนาดขนาดหมอบยังยังสู้เกือบไม่ได้ครับ แต่คันหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะสู้ได้แทบแทบทุกคันเลยครับ อ่ะรอบนี้เราก็ชนะอีกเหมือนเดิม เฮ้ยจะว่าไปโซนิคคันนี้มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย มันได้วะอ่ะลองหมอบกลับหน่อย เข็มไมล์มันไม่ขึ้นนะทุกคนผมไม่รู้ว่าความเร็วมันวิ่งได้เท่าไหร่แต่มันก็ดีเหมือนกัน นะมันจะได้แบบว่าลุ้นลุ้นลุ้นว่ารถคันไหนวิ่งได้แรงกว่าอะไรแบบนี้ ถ้าดูความเร็วบางบางทีมันอาจจะแบบว่าดูง่ายเกินไป โอเคคันต่อมาเป็น เค อาร์ ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด อ่ะมา เค อาร์ ไม่หมอบครับ โอ้โหยโอ้โหตึงตึงตึง ไหลปลายหรือเปล่าครับ อ่า สูสีว่ะสูสีว่ะ เอ้ยแต่รถรถเราไหลปลายครับทุกคนได้อยู่น่าจะชนะ โอเคชนะเฉย แม่เกือบแพ้ละถือว่าตึงถือว่าตึงนะครับรอบนี้เนี่ยผมขอ set time ใหม่ก่อนนะครับ อ่าเวลาเป็นหกโมงเช้าโอเค set time ใหม่ โอเคครับ แล้วก็ ไปแข่งต่อเลย เพราะว่า เมื่อกี้บรรยากาศมันมืดเกินไปครับ คลิปนี้ก็ยาวๆครับทุกคนนะ ผมจะแข่งให้หมดทุกคันเลย รอบปลายเราโหดมากสำหรับโซนิกของเราคันนี้ โหดจริงโหดจริง โอเคคันต่อมาครับเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อกี้เป็น เค อาร์ ใช่ไหม อันนี้เป็นฟรีเวย์ฟรีเวย์นี่มันรุ่นอะไรวะเนี่ย ฟรีเวย์นี่เป็นเอ้ยเออเดี๋ยวนะโซนิกเหมือนกันป่ะเฮ้ย รุ่นเดียวกันเลย น่าจะเข้าเส้นพร้อมกันปะเนี่ย แต่เราน่าจะไหลปลายนะครับ อ่าถ้าบอทบีบแตรใส่เราแสดงว่าเราไหลปลายเราแซงบอท อือหือ เสียงรถมันได้เสียงรถมันได้ เรียบร้อยครับ ไหลปลายครับเข้าเส้นครับแต่ก็แต่ก็ถือว่าไม่ได้ห่างกันมากสักเท่าไหร่ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่แต่ผมไม่ได้หมอบเลยนะเอออย่างน้อยอย่างน้อยก็คือผมไม่ได้หมอบเลย ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการเอาเปรียบเอาเปรียบบอทมากสักเท่าไหร่ แม่ ขากลับนี่ผมเราชอบเสียงจริงเลยว่ะ โอเคคันต่อมาเป็นรุ่นนี้ยัง คันต่อมาเป็นฟากิโอ มันคือดีมหรือเปล่า โอ้มีโอครับ มีโอครับผม อุ้ยตึงตึงตึง ตึงอยู่ครับตึงอยู่ครับ อ้าว ไหลไปอีกแล้ว บอทบีบแตรใส่แบบนี้คือรู้เลยว่ายังไงเราก็แซงครับ อือหือกินอีกแล้ว มีอยู่แค่คันเดียวอะที่สู้ไม่ได้ตอนนี้ก็คือไอเว็บร้อยเว็บร้อยสิบไอคันสีแดงคันแรกอะ นอกนั้นเรากินขาดหมด ผมว่ามันมันแรงแปลกๆนะไอคันแรกที่เราแข่งด้วยอะ เออมันแรงผิดปกติคือมันแรงเกินเกินชาวบ้านชาวเมืองอะ แต่แต่พวกนี้ พวกที่เราแข่งมาหลังๆนี่ก็คือแบบไม่เท่าไหร่ มาเหลือกี่คันกี่คันผมเช็คก่อน ตอนนี้เราขับถึงฟรีเวย์อ๋อเราขับถึงไฟกิโอต่อไปพิซซ่าบอยเอ้ยคันสุดท้ายแล้วนี่ว่า โอเคคันสุดท้ายของเรานะครับ อือหือ โอ้ย ฟีโน่ว่ะ ผมว่าไหลไปอีกแน่นอนเลยหน้าอีกแล้ว อีกแล้วครับ ทรงเดียวกันเลยทรงเดียวกันกับทุกคันที่ขับมาเลย โอเคเดี๋ยวผมจะวนกลับไปแก้แค้นในคันแรก เราก็ชนะกันรัวๆเลย ผมจะวนกลับไปแก้แค้นกับไอเวฟร้อยสิบไอสีแดงคันนั้น ขับแบบไม่หมอบทุกคนดูทุกคนดูความแรงของรถคันนั้นไม่ต้องดูรถผมหรอก คือยังไงก็ผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้อะเออผมบอกแค่นี้แหละมา คันแรกนะคันแรก เนี่ยไอ้คันเนี้ย นี่ มันแรงเกินดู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  ดูดิ โอ้โห เกินปุยมุย แรงเกินบางที หมอบหมอบหมอบไม่ทันละมาหมอบตอนนี้ก็ไม่ทันละ แรงเกินหน้าเกินตาไอ้บ้านะครับแรงเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับผม โอเคทุกคน ผมคิดว่าสำหรับวันนี้ก็ผมก็มาเล่นประมาณนี้ก็น่าจะ เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวมากเลยครับ ก็ผมขอเกริ่นไว้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นเกม GTA SAN เหมือนเดิมนะครับแต่รอบหน้าผมจะพาทุกคนมาขับรถที่มันเป็นรถ รถสิบล้อซิ่งนะครับผมรถสิบล้อซิ่งเพราะว่ามันอยู่ในตัว mod ตัวนี้เลยมันมากับตัว mod ตัวนี้เลยคือเป็นอะไรที่ดีมากไม่ต้องไปลง mod เพิ่มเติม คืออยากเล่นรถสิบล้อซิ่งก็มีให้ในตัวนี้ตัวเดียวเลยโหลดไปเล่นได้ครบจบทีเดียวเลยโอเคครับใครอยากจะเล่นลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม GTA San Andreas เวอร์ชันมือถือกับ Drag Bike Sing อะไรก็ว่ากันไปโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับผม